<laughs> สบายดี สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้มาพบกับสองสมดี Channel อีกคือเก่า <laughs> วันนี้เฮาสิมาฮอนฮัมเนาะทุกคน ฮอนฮัมสวยเม วันนี้เฮาสิมาฮอนฮัมสวยอีเมเนาะ อีเมแล้วสิฮอนฮัมดงคายตลาด อุ้ย ดงคายตลาดมื้อวันเสาร์ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งนำกันว่าสิได้สิได้ไปหรือบ่ตลาดเพราะว่า ช่วงโควิดคนบ่มาตลาด <laughs> คนบ่มาตลาดก็ได้บ่ได้ไปขาย กินตำบักม่วงแล้วหนึ่งเดี๋ยวเนาะ <laughs> เดี๋ยวเรามาหอนหามซอยอีเมกัน กองข้างหลังนี่ก็จะเป็นอันนั้น ตัวนี้เป็นกองขี้แกบที่เขามาสั่งหายไว้เขาเนาะเพราะว่าเขาบ่ทันได้มาเอา นี่ นี่ก็จะน่าจะเป็นกระสอบ กระสอบห้ำ กระสอบห้ำของอีเม ข้างหลังก็เป็น ขี้แกบ ผู้ใดขออหยัง น้องชาย น้องชายเฮ็ดอีหยังเด้ แล้วเรามาหอนห้ำกันเนาะ ฮอนห้ำหมูเด้อมื้อนี้ทุกคน ฮอนห้ำหมูห้ำเป็ดแหน่ สองห้ำ ยามแลงบ่ค่อยมีคนมาสีข้าวเราก็มาฮอนห้ำจั่งซี้แหละเนาะทุกคน <laughs> ตัวนี้จะเป็นห้ำหมูเนาะ โอ้ย <laughs> เฮ็ดอิหยังอะ เนาะ สิตัดอิหยังเดะ
ใช้หน้าท้อง
ตอนนี้แม่ก็ฮอนอยู่ในพู้นเนาะทุกคน เปลี่ยนกัน ฮอนกันคนละบ่อน <laughs> แม่ฮอนอยู่ในลูกฮอนอยู่นอก <laughs> เพราะว่า แม่เลาฮอนห้ำเป็ดเนาะ แม่เลาฮอนห้ำเป็ดเราก็ฮอนห้ำหมู ตอนนี้ขี้แกบก็หลายหลายเนาะทุกคน เพราะว่า บ่ค่อยมีคนมาสั่งช่วงนี้เพราะว่าเขาก็ลงนาเบิดแล้ว ฝุ่นนาหยังเขาก็ใส่แล้วเบิดแล้ว เขาก็เลยบ่ค่อยมาใส่สั่งขี้แกบช่วงนี้ ผักเขาก็ ผักเขาก็บ่ได้ปลูกเนาะ แม่ แม่ จะคือบ่เอาข้าวปลูกลง จะคือบ่เอาข้าวปลูกลง
เอาอย่าง
ข้าวปลูกจะคือบ่เอาลง
บ้านเขา
ฮะ
บ้านเขาอะนี้เราดู
หมูพันธุ์มาแต่สิล่ะ ถามถามว่าจะคือบ่เอาข้าวปลูกลง <laughs> อีอีพ่อสิไปบ้านแม่เฒ่าไปจะซื้อไปเอาหมู แม่ แม่ ก็ถามแต่ว่าจะคือบ่เอาข้าวปลูกลง ถาม จะสิลงอีกจักสอบหั่นแม่ หมอแม่ จะสิลงอีกจักสอบหั่น สอบหนึ่ง <laughs> แม่ก็อันนั้นอันนั้นหูหูบ่ค่อยดีปานใดเนาะหูกาย <laughs> ถามจั่งใดถามจั่งหนึ่งตอบจั่งหนึ่ง <laughs> ซื้อหมูตซื้อหมูโตเท่าไหร่หั่นแม่ หมอแม่ จะซื้อโตเท่าไหร่หมูหั่นเนี่ย โตละโตละละ โตใหญ่บ่วะ โอ้หมูพหมูโตเถิกบ่หรือโตแม่ฮะ หมูสามารถเฮ็ดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ พอเราไปซื้อหมูมา สามารถเฮ็ดพ่อพันธุ์ หมูหมูใหญ่เลย หมูแบบ ตัวละล้าน <laughs> ล้านกีบ เพราะว่า เราบ่มีหมูอันนั้นเด้ หมูโตแม่โตมันอันนี้มันก็ตายแล้วก็เลยหาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ใหม่ <laughs> เพราะว่าเลาสิเลี้ยงเลาสิเลี้ยงหมูเพิ่นสิเฮ็ดฟาร์มหมูเพิ่นน่ะ <laughs> จักสิเป็นจั่งใดดอก สิเลี้ยงหมูสิเลี้ยงบ่แม่นหมูพันธุ์ดอกเนาะทุกคน เลี้ยงหมูหลานหมูบ้านเรานี่แหละบ่แม่นหมูพันธุ์ดอก เลี้ยงเอาลูกมันขาย <laughs> เพราะว่าคัน คันสิท่าหมูน้อยตัวมันเกิดใหม่ให้มันใหญ่มันก็ คือสิโดนหั้นนะ ก็เลยไปซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เลยซะ สี่โมงครึ่งคือสิบ่มีคนมาสี คือสิบ่คนมีคนมาสีข้าวแล้วแหละบัดนี้ เดี๋ยวฮ้อนอยู่นี่แหละ ค่ำก็ฮ้อนอยู่นี่เนาะเพราะว่ามีดอกไฟ <laughs> อ่า มื้อนี้เด็กมื้อนี้เด็กลาวออก มื้อนี้เด็กลาวออก คนขายเด็กขี่ขี่รถเจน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 นี่เนาะ <laughs> ขี่รถกรุ๊ปชีพอยู่เนาะแถวนี้ ถ้าหลอกขายเด็ก อุ๊บ มาฮอนห้ำ อืม อืม ตัวนี้เครื่องอีเมลแล้วสั่งมาใหม่ แล้วสั่งค่าเฮ็ดมาใหม่เลยนี่ เพราะว่า ตู้เก่ามันขาดบ่ได้ <laughs> หน้ากากมันก็มันก็ห่างโพดเนาะตัวเก่าแล้วก็ตัวเราสั่งมาตัวนี้เป็นตัวที ทีเขา มันก็เลยฮอนห้ำได้อ่อนกว่า นี่เนาะทุกคน <laughs> หอมเนี่ยหอมสิถึงก็หายเลย <laughs> โอ้ย โอ้ยแมงบัด รถคนดินมื้อนี้คนหลายหลายจะคนไปไส รถคนดินคนนั่นเนี่ยหั่นน่ะรถโจกดิน มื้อนี้ รถสามสี่คันโอ้ยแมงวัน รถสามสี่คันคนแต่เช้าๆหืมไม่เบิ่ง ขาโตแมงวัน มื้อนี้บ่ได้ใส่ผ้าปิดปากดอกว่าบ่ไงปานใด มันบ่ไงปานใดก็เลยบ่ได้ใส่ผ้าปิดปาก อืม ฮ้อนห้ำบ่นไป อาชีพฮ้อนห้ำนี่เป็นอีกอาชีพหนึ่งของ เราแต่ยังน้อยน้อยพู้นเนาะทุกคน <laughs> ฮ้อนห้ำขายนี่ฮ้อนมาแต่ยังน้อยน้อยพู้นแต่เข้าโรงเรียน ม.หนึ่ง เข้า ป.ห้า เข้า ม.หนึ่ง พู้นเนาะ แต่ก่อนบ่มีโรงสีก็ บ่มีโรงสีก็ไปหาฮ้อนโรงสีเขา <laughs> ไปหาฮ้อนอยู่โรงสีเขาเนาะ ฮ้อนขาย ช่วงนั้นขี้ห้ำปิด อ่า กะปีดหนึ่งตัวเรา เราขายปีดปัจจุบันแหละ กะปีดหนึ่ง เจ็ดพันบ่หรือแปดพันเดะ ประมาณเจ็ดพันนี่แหละ ซ้ำสิหาไร่ขี้ห้ำ ขี้ห้ำตอนนั้นเนาะ ฮ้อนฮ้อน แบบ มาแต่ได้ยินเสียงโรงสีดัง <laughs> มาแต่ได้ยินเสียงโรงสีดังหอบกระสอบหอบถุงหอบ กระคุไปฮ้อนเนาะ <laughs> ยามฮ้อนน่ะก็ยามมันวันเสาร์วันอาทิตย์ก็เอาไปขายอยู่ตลาด ไปขายกับแม่เนาะ ไปขายอยู่ตลาด ยามวันธรรมดาก็ไปฮ้อน เลิกโรงเรียนมาก็ แล่นไปฮ้อนรำได้เลิกโรงเรียนมา <laughs> ฮ่อนห้ำช่วงนั้นโอ้ยได้ได้เงินหลายเลย <laughs> เพราะว่าเงินช่วงนั้นมันก็ได้เงินช่วงนั้น เงินแสนหนึ่งนี่โอ้ยหลายเป็นหลายเด้ตอนนั้น <laughs> เพราะว่า ฮ่อนแล้วก็ฮ่อนไปฮ่อนมามีมื้อหนึ่งไปไปฮ่อนแล้วก็ มื้อนั้นก็ อ่าฝนตกแหน่ฝนตกแล้วบัดนี้ กองขี้แกบมันก็เปียกเนาะกองขี้แกบก็สูงสูงแต่ก่อน บัดนี้ ฮ่อนไปฮ่อนมาขี้แกบมันโยดลงมา <laughs> ขี้แกบมันโยดลงมาถมที่จริงเคยเคยเล่าไปแล้วเรื่องเทื่อหนึ่งเดี๋ยวสิมาเล่าให้ทุกคนฟังใหม่อีกเทื่อหนึ่ง <laughs> แต่ขี้แกบมันโยดลงมาเนาะทุกคน โยดลงมาทับเรา ทับจนบ่เห็นฮอดโตเลย ทับจนบ่เห็นเบิดโต <laughs> ทับจนบ่เห็นเบิดโตบัดนี้ดีดีแต่ว่ามี มี มีน้องสาวไปนำสองคนเนาะ น้องสาวไปนำสองคนไปขวดขวดขวดขึ้นมาแต่กองขี้แกบ <laughs> เกือบตายญ้อนขี้แกบตอนนั้น แนวกองขี้แกบฝนตกใส่เนาะมันเปียกมันเปียกบัดนี้บัดทีนี้มันสูง มันสูงแล้วมันก็โยดลงมา ไปนั่งฮ้อนอยู่กองอยู่ ข้างๆมันหั้นแหละมันโยดลงมาใส่ แค่นี้แต่ว่ามันโยดลงมาทับบ่แรงเนาะก็ขวดขวดขวดเอากัน <laughs> คันบ่มีน้องไปนำสองคนบ่นั้นเพิ่นสิตาย <laughs> บ่ บ่บ่บ่มีหน้ามาให้ทุกคนเห็นฮอดมื้อนี้ดอกเนาะ แต่ก่อนก็ไปฮ่อนกับแม่แหน่ไปฮ่อนอยู่โรงสี ถือยามวันเสาร์วันอาทิตย์ถือกระสอบหอบกระสอบแหละ หอบกระสอบย่างเข้าไปฮ่อนอยู่ในบ้านเนาะ อยู่ในในบ้านพู้นแหละ เพราะว่าแถวแถวนี้บ่มีโรงสีต้องได้หอบกระสีเข้าโอ้หอบกระสีหอบกระสอบ หอบกระสอบหิ้วใส่ล้อแหล้วเข้าไปในบ้าน ฮ่อนจนฮอดค่ำพู้นแหละถือข้าวไปกินพร้อมอีกเดะ <laughs> ฮ่อนจนฮอดค่ำ แล้วก็จั่งมา ช่วงนั้นขี้ช่วงนั้นขี้รำก็ คันคันคันเทียบใส่ปัจจุบันนี้ก็ถูกแล้วเนาะทุกคน <laughs> คันเทียบใส่ตอนนั้นก็แพงแหน่เกือบเทียบใส่ปัจจุบันนี้ก็ถูกแล้วเนาะทุกคนขี้รำช่วงนั้น แต่คันคันเทียบใส่ตอนนั้นก็แพง
ไฟไม่ยากนะ
แพงอีหลีแหละ <laughs> เดี๋ยวมาตัก เดี๋ยวมาตักใส่กระสอบใหม่ก่อนเนาะ เต็มแล้ว ตักใส่กระสอบไว้ ห้ำหมูช่วงนี้ก็แพงๆเด้ทุกคน ห้ำหมูห้ำเป็ด ห้ำหมูแต่ก่อนขาย ขายโลพันแปด โลพันแปดเนาะ บัดเดี๋ยวนี้โลโลสามพันโลสองพันห้าโลสามพัน <laughs> ช่วงที่ห้ำมันแพงเพราะว่าบ่ได้ไปขายเนาะ <laughs> ค่าโควิด หยาๆเบิ่งอึบ ช่วงห้ำแพงบ่ได้ไปขาย ค่าโควิดบ่มีไผบ่มีไผมาซื้อเครื่องซื้อของอยู่ตลาด แม่เลาขายสองพันห้าเนาะแต่ว่าเขาเขาขายหั้นประมาณโลสามพันนี่เดะห้ำหมู ห้ำเป็ดก็ประมาณ พันสองพันห้ำเป็ด สองพันกีบ ต่อกิโลหนึ่งสองพัน ห้ำหมูก็สามพันห้ำเป็ดก็สองพัน ข้าวปลาย ข้าวปลายข้าวปลายเกลือไก่เนี่ย โลหนึ่งโลหนึ่งห้าพัน ห้าพันกีบ ข้าวปลายมันขายดีเดะทุกคน ฮ่าโอเคเนาะทุกคน <laughs> ตอนนี้เราก็ฮ้อนได้ พอดีกระสอบหนึ่งพอดี <laughs> ฮ้อนได้พอดีกระสอบหนึ่งพอดีเนาะทุกคนตอนนี้ก็ค่ำแล้วยังอีกอยู่ประมาณ ยังอีกอยู่สองสอบเนาะที่ยังบ่ทันฮ้อนแล้วเดี๋ยวเรา มื้อหน้ามันจั่งสิมาฮ้อนต่อใหม่ <laughs> มื้อนี้ว่าสิฮ้อนให้มันจนค่ำพู้นเนี่ยแต่ว่ามันเมื่อย <laughs> เมื่อยแล้วนั่งอยู่ปวดเบิดก้น <laughs> ฮ้อนได้สอบหนึ่งเด้อมื้อนี้เด้อ สำหรับคลิปนี้เนาะตัวนี้ก็ค่ำแล้วเดี๋ยวเราก็สิเมื่อ <laughs> ก็ส่งสิเมือเรือนเนาะทุกคนเออแล้วสำหรับคลิปนี้เราก็สิจบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะขอบใจหลายๆเด้อทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็ เข้ามาติดตาม <laughs> เสียงรถขนดินเนาะ ขอบใจหลายๆอีกเทื่อนึงเนาะที่เข้ามารับชมแล้วก็เข้ามาติดตามกันตลอดแล้วก็ให้กำลังใจกันตลอดมาได้ๆขอบใจหลายๆเด้อไป เดี๋ยวเราสิขออนุญาตจบคลิปลงเพียงเท่านี้แล้วทุกคนบ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบาย